สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนติดเครื่องหมายสมาชิกยุวกาชาดนะคะ ซึ่งลักษณะก็จะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ และจะมีสัญลักษณ์กากบาทสีแดงอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ และก็จะมีคำว่ายุวกาชาดไทยอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะก็จะมีเข็มแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราก็จะใช้ติดไว้กับเสื้อนะคะนี่ค่ะ ซึ่งจะติดไว้บนป้ายชื่อจะอยู่ฝั่งขวาของเรานะคะนี่นะคะ ซึ่งป้ายชื่อก็จะอยู่ฝั่งขวาของผู้ใส่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะติดไว้เหนือป้ายชื่อ1เซนติเมตรนะคะ แล้วติดให้อยู่ระหว่างกลางของป้ายชื่อค่ะ ซึ่งป้ายชื่อนะคะก็จะเป็นพื้นสีขาวนะคะ และตัวอักษรก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะติดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการแกะเข็มออกมาแบบนี้เลยนี่นะคะ แล้วติดโดยจะให้คำว่ายุวกาชาดไทยอยู่ด้านบนนะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็ทำการติดเข้ามาเลยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ติดให้อยู่ระหว่างป้ายชื่อนะคะ และติดเหนือป้ายชื่อขึ้นมา1เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ ติดให้อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย แต่ถ้าเราเป็นหัวหน้าหรือว่ารองหัวหน้าหมู่นะคะ เราก็จะขยับเครื่องหมายสมาชิกยุวกาชาดของเรานะคะ เข้ามาด้านในแบบนี้ค่ะ แล้วติดป้ายหัวหน้าหรือว่ารองหัวหน้าหมู่ไว้ด้านหน้านะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นหัวหน้าหรือว่ารองหัวหน้าหมู่ค่ะ เราก็จะติดเครื่องหมายสมาชิกยุวกาชาดของเราไว้ตรงกลางป้ายชื่อเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ซึ่งเครื่องหมายสมาชิกยุวกาชาดนี้นะคะ เราก็จะได้รับเมื่อเราเข้าพิธีเข้าประจำหมู่ในตอนม.1 นะคะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการติดเครื่องหมายสมาชิกยุวกาชาดค่ะ